ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครอบครัวพา
ครอบครัวพาเที่ยว
เที่ยว
โอเค ตอนนี้ก็ปิดเทอมกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ อากาศร้อนๆ ก็เลยเดี๋ยวจะพามาเที่ยวนะ หนูอยากไปเที่ยวไหนกันคะ
สวนน้ำค่ะ
สวนน้ำอ่าได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนน้ำที่เราจะไปกันเป็นสวนน้ำที่ไหนยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศของสวนน้ำมาให้ชมด้วย โอเค แล้วหนูพร้อมกันยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วหนูพร้อมกันยังคะ
พอแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็ไปเปียกกันเลย สวนน้ำเปรมวอเตอร์ปาร์คอยู่ในตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเขาเปิดให้บริการทุกวันเลยนะครับแล้วก็ค่าเข้านะครับค่าเข้าสวนน้ำนะครับก็ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่วนถ้า เด็กที่ส่วนสูง ไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรนี่เข้าฟรีนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับคนพิการ สตรีมีครรภ์อันนี้เข้าฟรีนะครับและที่สำคัญในที่นี่นะครับเขาก็ มีชุดว่ายน้ำนะครับให้เช่าด้วยถ้าใครที่ไม่มีนะครับไม่ได้ติดไปอะไรเงี้ยเขาก็มีให้เช่านะครับแล้วก็ข้อเน้นย้ำของเขาเลยก็คือต้องใส่ชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับก็เตรียมตัวไปเองนะครับหรือว่าถ้าไม่มีก็สามารถเช่ากับทางสวนน้ำได้อ่าแล้วก็นะครับภายในเขาก็จะมีจำหน่ายพวกอาหารเครื่องดื่มอะไร นะครับพร้อมเลยคือไปตั้งแต่ตอนเปิดนะครับจนถึงเขาจะปิดประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับเปิดก็วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาส่วนถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเปิด สิบโมงนะครับแต่ปิดเหมือนกันก็คือเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ต้องบอกว่าครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้ไปสวนน้ำนี่นานมากๆนะครับน่าจะก่อนโควิดอีกนะครับก่อนโควิดอีกนะครับเพราะว่าหลังจากมีสถานการณ์โควิดเข้ามาก็อย่างที่รู้กันก็คือไม่ได้ไปไหนอะไรที่ว่าเป็นลักษณะแบบนี้ยิ่งสวนน้ำอะไรเงี้ยครับอ่ามันก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะอ่ากลัวนะครับในเรื่องของโควิดแต่พอโควิดหายแล้วตอนนี้ก็ มาได้แล้วนะครับมาเที่ยวได้แล้วนะครับก็เลยเลือกเป็นสวนน้ำที่ไม่ไกลจากบ้านมากนักนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับนิดเดียวเองนะครับ ภายในนะครับเขาก็จะมีพื้นที่ที่จำลองเป็นลักษณะของไม่ว่าจะเป็นทะเลจำลองหรือว่าจะเป็นน้ำตกจำลอง ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะสลับกันถ้าช่วงไหนจะเป็นทะเลช่วงไหนจะเป็นน้ำตกเขาจะสลับกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายๆจุดเลยนะครับที่เด็กๆสามารถเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่ให้สไลเดอร์ลงมาสไลเดอร์เล็กสไลเดอร์ใหญ่สูงสูงเตี้ยๆนะครับสระน้ำเด็กก็เล่นได้นะครับ ต้องบอกว่ามาที่นี่ ถือว่าคุ้มเลยนะครับพื้นที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าถ้ามาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่าก็ รองรับความสนุกสนานของเด็กๆรวมทั้งรองรับความสนุกสนานของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเพราะอย่างครอบครัวเราเนี่ยอย่างที่บอกไม่ได้มาสวนน้ำกันโหนานมากแล้วนะครับพอได้มาเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนุกจริงๆ ไปเด้ขึ้นสักทีเด้ ขึ้นสักทีเนิร์กแล้วไปสไลเดอร์ไป
เวลาจมน้ำมันต้องเลยนะลูกน้ำอะไรแบบนี้น้ำ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งเอาตอนเขาขึ้น สำลักน้ำ
พอแล้วมั้ง ไหนลูก สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าจะทำให้ผู้ที่เข้ามารับชมมีความเพลิดเพลินบ้าง ไม่มากก็น้อย สุดท้ายฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ก็ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ